สวัสดีครับกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวครับวันนี้ครับอามีเมนูน้ำสมุนไพรนะครับที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับแล้วก็น้ำเป็นสีแดงๆเพื่อนๆลองทานดูสิครับว่าเป็นน้ำอะไรอ่านั่นก็คือน้ำกระเจี๊ยบนั่นเองนะครับซึ่งน้ำสมุนไพรตัวนี้นะครับจะมี ในส่วนช่วยของการขับถ่ายนะครับเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับใครที่ท้องผูกเนี่ยแนะนำให้ลองทานน้ำกระเจี๊ยบดูนะครับรับรองว่าจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะโอเคส่วนผสมนะครับมีนิดเดียวนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ส่วนผสมของเมนูน้ำกระเจี๊ยบนะครับอย่างแรกเลยน้ำเปล่าครับหนึ่งขวดใหญ่หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับกระเจี๊ยบอบแห้งครับอันนี้เขาจะบรรจุในถุงนะครับที่เวลาเราหาซื้อเนี่ยก็ไปหาซื้อตามตลาดหรือว่าร้านที่เขาขายพวก ถ้วยพลาสติกหรือว่าหลอดพลาสติกที่เขาเอาไปขายน้ำกันเนี่ยครับเขาจะมีขายอยู่นะฮะลองหาดูน้ำตาลทรายครับ และสำหรับอัตราส่วนเพื่อนๆก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ เรามาเริ่มทำน้ำกระเจี๊ยบกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยต้มน้ำนะครับให้เดือดเลยนะฮะจากนั้นก็เอาตัวกระเจี๊ยบเนี่ยครับไปล้างผ่านน้ำนิดนึงครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเศษผงหรือว่าฝุ่นอะไรเงี้ยติดมานะครับล้างผ่านน้ำหนึ่งรอบนะฮะหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคซึ่งเวลาการทำน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยแนะนำให้ใส่กระเจี๊ยบเนี่ยลงไปเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปน้อยเนี่ยครับความความเปรี้ยวของตัวดอกกระเจี๊ยบเนี่ยจะน้อยนะครับเราต้องใส่แบบใส่เยอะนิดนึงนะฮะโอเคจากนั้นเราก็จะต้มครับต้มจนกระทั่งตัวสีหรือว่ากลิ่นของตัวกระเจี๊ยบเนี่ยออกมาให้เต็มที่เลยนะครับวิธีสังเกตก็คือมันจะออกเป็นน้ำสีแดงๆครับแดงแบบประมาณนี้นะฮะสังเกตเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวรอให้ได้ที่ก่อนจากนั้นเดี๋ยวมาใส่น้ำตาลทรายกันครับ ตอนนี้นะครับอาร์มต้มตัวน้ำกระเจี๊ยบนะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับหรือใครอยากจะต้มต่อให้เป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ได้นะครับเพื่อความเปรี้ยวจากตัวดอกกระเจี๊ยบนี่ออกออกมาอย่างเต็มที่เนาะโอเคพออาร์มได้ที่อาร์มก็ปิดไฟนะครับ แล้วเราก็จะกรอง โดยการ กรองผ่านกระชอนธรรมดาเลยครับ เพราะว่าตัวกระเจี๊ยบไม่ได้มีเศษอะไรเหลือออกมาเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ยกลงไปเลย จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับหรือบางคนเนี่ยไม่อยากใส่น้ำตาลไปตอนนี้นะครับบางคนชอบทานเปรี้ยวนะครับก็หาเป็นน้ำเชื่อมเนี่ยใส่ระหว่างตอนที่เราจัดแก้วเสิร์ฟก็ได้นะครับอาร์มจะขอใส่ไปบางส่วนก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้กลางๆครับอาร์มก็ไม่อยากให้ตัวน้ำกระเจี๊ยบนี่มันหวานจนเกินไปเนาะเพราะเราอุตส่าห์รอตั้งยี่สิบนาทีเพื่อเอาความเปรี้ยวจากตัวกระเจี๊ยบเนาะ โอเคเดี๋ยวอาร์มจะคนให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็พักให้เย็นจากนั้นก็ไปจัดแก้วเสิร์ฟได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้อาร์มเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่แก้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นก็ เทน้ำกระเจี๊ยบครับ ใส่ลงไปเลยขอใส่ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็ไว้สำหรับเทเพิ่มเติมนะครับ เวลาจัดเสิร์ฟเนาะ นี่โอ้โหน้ำสีแดงน่ารับประทานมาก รสชาติของกระเจี๊ยบนะครับ ก็จะแบบหวานอมแบบเปรี้ยวอมหวาน ไม่ใช่หวานอมเปรี้ยวสิ ต้องเปรี้ยวอมหวานนะครับ เพราะว่าตัวกระเจี๊ยบเนี่ยมีความเปรี้ยวเนาะ แต่ก็ไม่ได้แบบเปรี้ยวเหมือนมะนาวนะครับ แบบกลมกล่อมกลมกล่อมหน่อยนะฮะ เพราะว่าตัวกระเจี๊ยบก็จะมีความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมนะฮะ วันนี้แต่งด้วย ดอกกระเจี๊ยบที่เราต้มนะครับ สักหนึ่งดอก วางตรงกลางเลยให้เด่นๆ แล้วก็ อันนี้อันหนึ่งนะครับ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้อานจัดเสิร์ฟนะครับ พร้อมกับแครกเกอร์รสมะพร้าวนะครับ รับรองว่า หวานมันนะครับ ตัดด้วยรสชาติของตัวน้ำกระเจี๊ยบนะครับ เปรี้ยวๆอมหวานอร่อยมากเลยนะครับ โอเคสำหรับอัตราส่วนเพื่อนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้อาร์มขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ